ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ Nps Audio นะครับ จะ พามาชม Isuzu All New D-Max สองพันยี่สิบสาม นะครับ กับชุดติดตั้ง สิบ นิ้วนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ งบ สามหมื่น บาทนะครับ บอกเลยว่าจุใจแน่นอนครับ สำหรับพี่ๆ หรือว่าใครที่ต้องการนะครับ เครื่องเสียง คุณภาพดี อะไหล่เกรด A ต้นๆของเมืองไทยนะครับ บอกเลยมาที่เราไม่ผิดหวัง เดี๋ยววันนี้จะมาพาชมนะครับ พาทัวร์ อ่า Isuzu All New สองพันยี่สิบสาม ครับ อ่าเป็นชุดติดตั้ง ที่ดูเรียบง่าย แล้วก็สวยนะครับ ตัวนี้ ทางร้านได้ คิดคอนเซปต์ สำหรับเจ้าของรถนะครับ เป็นรถใช้งานครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ความสูงของตู้ นะครับ เดี๋ยวจะมี จะให้ดูว่า ทั้งสองฝั่ง เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปนั่งบนรถให้ดู ใช่ ครับ เดี๋ยวผมจะเทสนะครับว่าคนสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะครับ แล้วก็ตรงช่วงหัวเข่า อ่ะ ตรงหัวจะเหลือนะครับพอดี ครับผม สำหรับ ใครที่สนใจนะครับก็ติดตาม ใน YouTube หรือว่า TikTok Facebook อ่า หรือว่าคนที่ ค้นหาแล้วไม่เจอนะครับเข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า Nps Audio นะครับ Car Thailand นะครับ แล้วจะเจอที่ตั้งของร้านนะครับชุดนี้ เป็นซับสิบนิ้วของกาเทียนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ ไว้สามนิ้ว อ่า นี่ครับ เป็นตู้อะคริลิกอย่างดีครับ ใครที่สนใจนะครับงบแค่ สามหมื่น บาทครับ เราจะแถมทั้งหมด ลำโพงแปดนิ้วกระจังหน้าหนึ่งคู่นะครับ ผมบอกเลยคุ้มครับ ส่วนช่องทางการติดต่อก็คือ อ่า Facebook นะครับ บล็อก Nps Audio นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สามครับ สาม เจ็ด แปด แปด สอง สอง หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาชมกัน อะไรครับงานเข้ารูป สวยงามมากครับ สำหรับ เงิน สามหมื่น บาทนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับ ที่ไหนไม่ทำเราจัดให้อย่างเดียวครับ ขอแค่ว่ารักในเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ คุณภาพแน่นอนครับ ลำโพงเสียงกลางเรารับประกันยัน เลิกเล่นเลยครับ ติดวันนี้พรุ่งนี้เลิกเล่นก็รับประกันครับ อ่ะ อันนี้เป็นดอกประกอบเองนะครับ เป็นแบรนด์ของ Nps Audio นะครับ ซึ่งเราทำกันมานานแล้วครับ แล้วก็รับประกันกันจริง ครับ ส่วนโทนไฟนี่ก็คือ อ่าเป็น แนวของร้านนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูช่องวางเปลครับ ตำแหน่งเปลจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องเล่นเดิม นี่ครับ คุมเสียง ส่วนเรื่องเสียงนะครับ ต้องขอติดตามกับคลิปต่อไปนะครับ ให้ดูนะครับว่าสวยเนียน ครับผม โอเคครับ เดี๋ยว เราจะมีผลงานให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับชุดติดตั้ง ตู้อะคริลิกสิบนิ้วแล้วคือสิบนิ้วสิบสองนิ้วครับของทางร้านนะครับ เดี๋ยวจะมีให้ชมกันฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ